โอ้เพิ่งได้เจอหน้าเด็กนะเนี่ยเดี๋ยวเด็กแม่งบอกกูตายตั้งนานแล้วมึงเพิ่งจะมาฝังกูตาย <laughs> วันสองวันแล้วเพิ่งจะมาฝังครับโทษทีครับมัวแต่เล่น C9 ก็มันสนุกครับทำไงได้โอเคจาก part ที่แล้วเราบอกว่าจะ let's go to ฝังเด็กเรามาฝังตรงที่หมานี่เลยครับหมาตายตรงไหนเด็กแม่งตายตรงนั้นเลยครับ มึงเดินเร็วๆเดี๋ยววะลีเอ้ยจะเดินเก๊กไปไหน จะถึงแล้วครับ จะถึงแล้วครับลุ้นมากเลยครับกว่าจะถึงเนี่ย โยนเด็กลงไป ฮึบ นอนตายข้างๆหมาเลยครับดูไปเหมือนดักจริงๆด้วยครับ ดียังไงต่อ เอาพวกเอาจอบ <laughs> มีคนบอกแม่งคือพวกโทษทีครับผมจำผิด พวกก็ได้ครับเอาพวกมา มองหน้าคนกับหมาเป็นครั้งสุดท้าย เด็กที่ผอมจนเห็นกระดูกเลยครับ รีบๆถมสักทีเดี๋ยววะ นี่ครับ <coughs> นี่ เดี๋ยวดูดินเขาจะเป็นแผ่นๆครับ ลีทำไมมึงคิดนานนะวะกว่าจะฝังเนี่ยฮะ โอ้โหแค่เที่ยวเดียวนี่มึงถมได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ ใครไม่แอบมองคีแมนไท คีแมนไทอยากโดนฝังไหม ดูทำหน้าอย่างนี้แสดงว่าอยากโดน คีแมนไทบอก รู้ได้ไงว่าผมไม่เล็ก ทีนี้ก็ออกมาอีก อะไรเนี่ยแค่กูฝังเด็กเนี่ยฮะมึงอะไรกันนักกันหนาอย่าบอกนะกูผิดอีกอะ แม่งเมินกูหมดเลย กูไม่ทำแล้วใครจะทำฮะ โหดินมันเป็น แผ่นๆอย่างเงี้ย ขุดไปเรื่อยครับ ชาตินี้มึงจะถมเสร็จไหมนะมึงกดขวานลงไปเลยไม่ได้ไงวะ โอเคจะเสร็จแล้วเหลือแค่ขาครับ อีกทีหนึ่งก็น่าจะเฮ้ย ใครวะ ลี ซอมบี้เหรอ อ๋อไม่ใช่คนนี่หว่า วิ่งหนีไปแล้วครับแจวเรือไปแล้ว หัว อายุมึงเป็นใคร
Who are you?
อะต้องการอะไรจากพวกกูวะฮะเปล่ากูแค่ปวด
What the hell do you want from us?
Lee,
ขี้
what's going on?
ลีเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นนะครับ ไม่มีอะไรก็แค่หมา นะหมา
Didn't sound like nothing.
ไม่มี อะไรอะเนี่ยแต่มึงตะโกนซะดัง
What was all that shouting about?
เลยนะ
Just a stray dog sniffing around the gate.
มันก็แค่หมาตัวนึงอะรอบๆประตูเนี่ยกลับเข้าไป
I shooed it away.
ข้างในได้แล้วกู
Go on back in.
ทำ
I'm almost done here.
กูฝังเด็กเสร็จแล้ว เนี่ย
Sounded like a lot to say.
มึงมีอะไรปิดบังอยู่เนี่ยมึง หมาแน่ป่ะเนี่ยเอาไอ้นี่แม่งรู้ดี
To a dog.
เคนนี่
Kenny?
เคนนี่
I'm fine.
ฉันสบายดี
I'm fine.
ก็สบายดี แหละ
What's all the ruckus?
ว่าแต่เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นน่ะ เมื่อกี้นี่
Apparently Lee started having conversations with dogs.
ลีคุยกับหมาเ ราควรจะเชื่อดีไหมนะเอากวนตีนกูอีก
Should we be concerned?
ก็บอ กว่าหมาก็
Whatever it was, sure looks like it had him spooked.
หมา ดิทำไมไม่เชื่อกูวะ
We're all a little spooked.
<laughs> ถึงมันไม่ใช่เรื่องจริงก็เหอะ
All the more reason to get down to the river to find a boat so we can get the hell out of here.
มึงจะมาทำอะไรกันไร้ สาระเนี่ย เราควรจะไปหา เรือแล้วก็ ออกไปจากที่นี่กันได้ แล้วเนี่ยฉันยังไม่รู้เลยว่าโอมิดจะ
I don't know if Omid's well enough to move.
เดินไหวหรือเปล่า
Well, he better get ready, because I'm going down to River Street right now to find a boat.
มัน น่าจะพร้อมได้แล้วนะมันทำเป็นสำรอเบเกอร์อยู่ ได้เนี่ยมันไม่ดี เลยเนี่ย
As soon as she's ready to go, we're moving out.
I don't know if it's safe to leave just yet.
มันยังไม่ปลอดภัยเลย นะ จะไปเลยเห รอ
Why the hell not?
ทำไมอ่ะ
Walkers look to have cleared out.
ไอพวกซอมบี้มันไม่อยู่แล้ว เนี่ย
That's not all I'm worried about.
ซอมบี้ไม่ใช่ ปัญหาหรอก
Well, what the hell else then?
มันไม่ใช่ปัญหาเล็กๆไม่มีอะไรเป็นพิเศษ
Nothing specific.
หรอกแค่รู้สึก
Just got a bad feeling, that's all.
แย่ก็เลยไม่อยากออกไป อะไร วะ
Hell, I've had one of those since the dead started getting up and eating people.
อีเบนมึงอย่า พูดมากมึงอย่าลืมมึง ยังไม่ได้เคลียร์เรื่องคิมเมน ไท
We've come too far to quit now. I'm going down to that river to secure us a boat.
เราควรจะออก ไปได้แล้วเนี่ยจะไปเอาเรือไอ้นี่ก็จะ เอาเรืออย่าง
Now, are you coming with, or would you rather stay here and nurse that bad feeling of yours?
เดียวเลยเว้ยพี่มึงเป็น ป๊อปอายเหรอ สรุปมึงจะ ไปให้ได้ใช่ปะ มึงจะไปหาเรือให้ได้ใช่ปะ
All right, I'm coming.
ก็ได้ก็ได้ไป ก็ได้ไปด้วย
Me too. No, Ben, you'll only slow us down.
มึงไม่ต้องไปมึง กับตัวถ่วงมึง อยู่นี่ดีกว่า
Lee and I can go scout the river while the rest of you get ready to move out.
กู จะไปกับลีเอง กำเบย ทำไมไป ด่าเบนอย่างนั้นน่ะ
You stay behind with Krista and Omid.
ฮะถึงเบนจะไร้
Wait, can't I come?
ประโยชน์แต่เบนก็ไม่ค่อยจะมี ประโยชน์นะ เว้ย
My mom and Dad can't be far now.
ฮะคิมไทย บอกไปด้วย
Maybe we can look for them on the way to the river.
จะไปหาพ่อกับแม่ รู้ได้ไงพ่อกับแม่จะอยู่เนี่ยฮะ
We will.
โอเคเดี๋ยวพาไปแน่
But right now, we need to focus on finding a boat.
แต่ว่าตอนนี้ขอไป หาเรือก่อนนะ
But what about what you promised?
เอาแล้วโอ้แต่ ที่สัญญากันไว้ว่า
You said it was going to be just you and me.
จะไปกันน่ะไปกันสองคนน่ะไม่จำไม่ได้อะ
I know I did, sweetie. I haven't forgotten.
โอ้จำ ได้แต่ว่าสวรรณานี่มันอันตรายเกิน
But Savannah's more dangerous than I thought it would be.
ไปอะ นะ เราควรจะ เกาะกลุ่มกันไว้ก่อน
We all need to stick together as a group.
Okay.
เยี่ยมโอ เคง่ายๆอย่าง
Daylight's burning.
งี้ดิ
Gonna go grab my gear, then we'll head out.
ไปกันเถอะไปหาเรือกันแล้วออกมาจากที่นี่มัน จะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ
Let's go see if Omid needs anything.
โอ้อีเบนมอง หน้าอย่างงี้ก็โดน
So, you're just gonna leave me on the bench here?
เตะหรอก จะไม่พาฉันไปด้วยจริงๆเหรอมึงยังจะมาถามอีกเหรอฮะ บอกแล้วมึงตัวถ่วง
That's not how it is,
อยู่นี่แล้วก็ปกป้องคิมเมน ไท ด้วยรู้เปล่า
I need you to stay here and keep an eye on Clementine.
นะ แม่งจะเชื่อได้ป่า วะ
I can do that.
I can do that มึงทำได้แต่มึง
Well, just so I'm clear,
ไม่ทำมาดิ
while I'm gone,
ครั้งที่แล้วแม่ง
anything or anyone tries to get inside this house,
ทิ้งวิ่งป่า ราบ อย่าลืมล่ะถ้าใครเข้ามาแม่ง ยิงทิ้งให้หมดนะ
think twice about it.
ทั้งสองอย่างเลยเข้าใจไหม
Understand?
I got no problem shooting walkers.
เข้าใจแล้วจะได้ยิงซอมบี้ หน้าแหกเลย
Did you hear what I said?
ได้ยินที่กูพูดไหม เนี่ยกูบอกว่า
Anything or anyone.
ยิงแม่งทั้งซอมบี้ทั้งคนเลย
Good.
เยี่ยม โอเคเรา ให้เบน ดูแลคิมเมนไท มันจะไปรอดไหมวะ กำเบย ฉันเหมือนคนหลงทางหาไม่เจอกับความรัก ฉันไม่เคยได้รู้จัก ติดเชื้อหมดแล้ว โอเคตอนนี้เรากำลังมา East Bay Lincoln โอเคเรามาหาเรือครับไม่ได้มาหารถจี๊ปมาหาเรือ แหมถ้ามีล้อนี่เอามาต่อเติมแล้วครับ <laughs> สภาพนี้รู้สึกว่าจะ ต่อไม่ไหวแล้วครับ <coughs> อีเคนนี่มึงเดินไม่รอกูเลยเนี่ย มึงโกรธอะไรกูปะ ฮะ <laughs> ดูลีมอง ไปเคลียร์ดิ เคนนี่ไม่พูดกูวะ เฮ้ย นี่คือตอนจบของคนไม่พูดกัน ยิ่งนานก็ยิ่งเหินห่าง มีแต่วันเวลาที่ศูนย์มึง
Hey,
คุยกันหน่อยดิวะให้มึงเงียบไหม วะ
talk about it?
พูดเหรอพูดอะไร
About what?
About what happened back there
ก็เรื่องบน ห้องใต้หลังคานั่นน่ะ
in the attic.
No.
ไม่
You sure, man?
ชัวร์นะ คือกูหมายถึง
I mean,
River's right up ahead.
แม่น้ำอยู่ข้างหน้านี่แหละ ไอ้ห่านี่แม่ง นี่คือตอนจบของพอแล้วครับ
Son of a bitch. That bastard's fucking with us again.
ระฆังแม่ง ดังอีกแล้วใครแม่ง สั่นวะฮะ
It's another trap.
No, listen. That's not the same bell as before.
เดี๋ยวก่อนฟังก่อน
This one's further off.
มันไม่ใช่เสียงระฆังเหมือนครั้งที่แล้วอะแต่ยังไงซะเดี๋ยวพวก
Whatever it is, it's gonna get the dead moving over there.
ซอมบี้แม่งก็เดินผ่านมาแถวนี้อยู่ดี กรรมแล้วมึงจะพูดทำไมพูดรู้สึกดีมาบานเลยครับ3ตัวด้วยกัน4ตัวด้วยกันผู้หญิงหมดเลยจับซ้ำ เลยลี
What in the hell is going on?
กลัวอะไร มึงจะถือปืนมันทำไมถือแล้วไม่ยิงอะฮะ ไอพวกซอมบี้มันจะเดินมาตรงนี้หรือเปล่าวะ <laughs> ไม่แน่ว่า
Maybe whoever's ringing that is just trying to distract us, create a diversion.
ไอคนที่ สั่นระฆังนั่น น่ะมันอาจจะ ก่อกวนใจเราอยู่ก็ได้
Whatever, man.
จะอะไรก็ เหอะกูสัญญา
I find whoever's doing that, I'll ring their motherfucking bell for them.
ว่ากูจะตามหาพวกแม่งแล้วก็ตีหรี่แม่งให้หมดเลย กำ
Good one.
ดีมากมึงยังจะดีมากเหรอลี เอ้ยไปแล้วครับ คานไอตัวสุดท้ายนี่คาน ไม่ไปเลยโอเคไปได้แล้ว
Let's keep moving.
มึงอย่าเดินสะดุดอะไรนะเดี๋ยวแม่งมา อ๋อไม่มีเว้ย แล้วหน้าต่างบ้านไหนแม่งเปิดวะเนี่ย
Still nothing moving behind us.
ไม่มีอะไรเดินตามเรามาหรอก
I think we're...
ฉันคิดว่าเราควรจะ
Oh my God.
เจออะไรโอ้ my god กำ อีก แม่งเอ้ ย
There's gotta be a boat.
เรือพัง
There's gotta be.
ชิบหาย แล้วมึงจะทำยังไงเคนนี่
Are you sure about that?
ถึงเวลาต้องใช้แผน2แล้วล่ะ
Doesn't look like it to me.
มึงมีด้วยเหรอแผน2อ่ะ
Maybe we need to start thinking about a plan B.
ฮะ ยังไม่เคยเห็นมึงจัด ตั้งแผน 2เลย
This is the plan. It's the only one we've got, and you pissing on it in front of everyone like you did back at the house ain't exactly helping.
นี่แหละแผนของเรา มันเป็นแผนเดียวที่ เราเหลืออยู่อ่ะ มึงจะมา อ้าว แปลไม่ทันแล้วครับ
Screw you. I ain't giving up that easy.
<laughs> โอ้ กูจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก แล้วมึงจะทำยังไงเราโอ้ เรือมันเจ๊งบงไปแล้วครับ กำเบยเรือจมไปครึ่งลำแล้ว มันจะ ซ่อมยังไงวะ
This one might still be salvageable.
มันอาจจะมีอะไรอยู่แถวนี้ก็ได้ อะไรอะ
Seriously?
อะไรอะจริงปะเนี่ย
You got a better fucking idea?
แล้วมึงมีไอเดียอื่นดีกว่านี้เหรอ ไอเดียก็คือมึงกลับบ้านซะแล้วก็ไปกินปลา กระป๋องแล้วมึงจะ
I'll check it out.
ทำให้อะไรอะไร
You look further along the waterfront.
ดีขึ้น ฉันจะเช็คเรือนี้ดูก่อน
Maybe there's something at the other end.
มึงไปหาอะไร ที่พอใช้งานได้
I don't think we should split up too far.
กูว่าเราไม่ ควรจะแยกกันห่างไกลเนี่ย
We don't have to. See that telescope?
มึงไม่เห็นนั่นเหรอนั่นน่ะ
You can see all the way along the waterfront from right here.
กล้องส่องทาง ไกลอ่ะใช้นั่นดิ ดูดิว่า
See what you can find.
จะหาอะไรได้บ้าง
Okay.
โอเค เฮ้ยใช้กูยิ่งหมายิ่งแมวกูก็แปลไม่ค่อยจะทัน คุยกันรัวเลย อีเคนนี่เราไปที่ กล้องก่อนครับ ส่องตามที่มันบอก telescope แปลว่าซ่อง เอ้ย ไม่ใช่ซ่อง กล้องส่องทางไกล
Great.
เอาแม่ง มืด
Needs a quarter to work.
เยี่ยม มันต้องใช้ เหรียญนี่หว่า เหรียญ ใช้เหรียญไม่เอาไม่มีเหรียญทุบเลย
Damn,
ไม่ได้วะเฮ้ย
built solid.
มันเป็นกล้องส่องทางไกลระบบหยอดเหรียญนะครับเอา เฮ้ยมันลีมึงเห็นอะไร ให้กูเห็นด้วย อะไรวะเนี่ย save ขึ้น save ซะด้วยครับ โอ้โห
Fuck.
อะไรวะ เนี่ย
Is this meant to be some kind of warning? Do something like this.
ใครทำแบบนี้วะเนี่ย แล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยลีมึงถามกูแล้วกูจะถามใคร ยิงทิ้งแม่งเลยลี มีปืนใช่ปะ ยิง ไม่เอาครับ ยิง <laughs> ยิงกูเดี๋ยวแม่งหาแห่ฮะทุย แห่มากันบานแน่นอนครับ ปีนขึ้นไปได้วะ โอ้โห มันเอาศพ
Barricade does a good job
ซอมบี้มากอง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 กันเป็นรั้วเลยครับ
Further.
มีคำเตือนด้วยว่าให้ไปไกลๆ โอ้ ไม่ได้ หาเหรียญก่อนแล้วกันครับ เหรียญอยู่ไหนอะ barricade เฮ้ย นี่ไง โอ้โห เครื่องคิดตังค์ เครื่องแคชเชียร์ ไปครับ มันต้องมีครับ ไม่มีมันจะอยู่ไม่ได้
Beautiful.
เปิด
Empty.
อ้าว
Yeah, that would have been too easy.
ว่าแล้วมันต้องไม่หาง่ายขนาดนั้นครับ ไปทางนี้ <laughs> เดินไปไกลๆแม่งเลยครับ ทิ้งเคนนี่ วิ่งไปหาเรือ เอ้ย ไปหารถจี๊ป
I should probably stick close to Kenny.
ฉันคิดว่าเราควรจะอยู่ใกล้กับเคน
It's too dangerous out here.
นี่ไว้ก่อนนะ ที่นี่มันอันตรายมาก กูก็ว่างั้นแหละ เอามันเดินขึ้นฟุตบาทไม่ได้ไงวะ เดินมาทางนี้ครับ เดี๋ยวมาทางขวาอันนี้ยังไม่ดู เฮ้ย มันอะไรอะ เครื่องกดหนังสือพิมพ์
Locked.
มันล็อก โห แงะแม่ง <laughs> แงะเลยครับ เยี่ยม โอ้โห มีมันตั้งเหรียญหนึ่ง สุดยอดครับ ไปเบย ไปส่องเบย ฝั่งนี้ไม่มีอะไรแล้ว โอเค เฮ้ย จะส่องกล้องมันก็มีมารผจญ จะไปหาเหรียญนะ เครื่องแคชเชียร์มันก็ไม่มี ต้องมาหาที่ นี่ครับ ยอดเหรียญ
Fuck!
กรงกริ๊ง อ้าว มึง fuck อะไรเกิดอะไรขึ้น
What's up with the boat?
It ain't gonna work.
เรือแม่งใช้งานไม่ ได้แล้วอ่ะใต้ท้องเรือแม่งพัง
Hull's cracked beneath the waterline, or someone stripped out the back.
แถม มีคนแม่ง เอาแบตเตอรี่ไปอีก เอา แม่งซวยซ้ำซวยซ้อน
You can't fix it?
แล้วมึงซ่อมไม่ได้เหรอ มึงมองอะไรเฮ้ย <laughs> กูเห็นก่อนมึงอีก มึงไม่ต้องมาทำเป็น ตกใจ
What the hell is that?
มึงถามกูแล้วกูจะถามใคร เมื่อกี้กูเพิ่ง
A fate worse than death.
ถาม HEARTROCKER มา กูยังไม่รู้เลยอะ กำ HEARTROCKER ไม่รู้ แสดงว่าไม่มีใครรู้แล้วแหละ นี่ไงมาส่องเนี่ย ไม่ได้ส่องสักทีเนี่ย เยี่ยม ส่องมีตึก
Abandoned, like every other place in the city.
ตึกถูกละทิ้ง ตึกถูกละทิ้ง นั่นมีท่าเรือ ตรงนี้มีสะพานแขวน ทำไมไม่ เอ้ยนั่นไงเอา
Only that one's salvageable.
ตรงนั้นไม่มีอะไรหรอกกำเบย กูจะส่องไปทางไหนวะเนี่ยทางขวานี่
No sign of any boats down there.
มีรั้ว ตรงนั้นก็ไม่มีเรือครับ แม่ <laughs> คุณจะส่องไปทางไหนวะเนี่ย ไอ้ตรงนี้ก็
Plenty of docks, no boats.
ไม่ใช่อ่ะ ไม่มีเรือ ทางซ้าย ซ้ายสุดมีอะไรไหมครับ นั่นก็เรือที่เคนนี่แม่งไปเจอมา เอ้ยทำไมกล้องมัน มา
What the hell?
เอ้ยชิบหายใครวะ เฮ้ยนั่นมัน แจ็ค <laughs> นั่นมันแจ็คนี่หว่า
Get down! Get down!
เอ้ยก้มลงหมอบลง ชิบหายใครมาวะ ใส่ฮู้ดสีส้มครับ ปีนป่ายได้เก่งมาก เขาต้องเป็นแจ็ค แจ็คสองอย่างแน่นอนนะ
Why the hell are we hiding?
ทำไมต้องหลบด้วย มีบางคนลงมาจากตึกตรงสุดแม่น้ำนั่น
Someone came down from that building at the end of the street.
น่ะแล้วเขากำลังจะไป
Where'd he go?
ไหนอ่ะ
Saw him run into that newsstand.
กูเห็นเขาเดินมาที่ร้านขาย ของชำนั่นน่ะ
Could be our bell ringer.
อาจจะเป็นคนที่ สั่นระฆัง
How about we go find out?
ก็ได้เราไปหามันดีป่ะ จะไปเหรอครับจะดีเหรอครับ
We didn't come here
เราไม่อยากจะมีปัญหานะจะไปหาทำไม
Yeah, well, it seems to have a way of finding us anyways.
ดูดิไม่แน่มันอาจจะบางทีมันอาจจะตา มหาเราอยู่ก็ได้
Look, this could be the guy from the radio.
เนี่ยอาจจะเป็นไอ้ ผู้ชายที่อยู่ในวิทยุ
The one who's been messing with us.
ก็ได้นะเว้ยแล้วถ้ามันใช่
If he is, we can put an end to it.
เราจะได้ตีหลีมันทันทีเลยไง
Right now.
ไร้นาวเลยครับ
Okay, you head up the middle of the street.
โอเคมึง เดินไปที่
I'll go around the side and cover your flank.
กลางถนนนะ เดี๋ยวกูจะไปรอบๆ เข้าไปอย่างเงียบๆแล้วก็เข้าชาร์จแม่งเลย
We'll come up on him quiet and take him by surprise.
มึงดูมันง่ายนะ มึงเอาปืนไป
We just want to talk to this guy.
ทำไมเว้ยแค่พูด กับเขาพอไม่ต้องยิงเยี่ยม
Oh, we're gonna talk.
ไปคุยก็ได้ มึงเก็บปืนดิเฮ้ยบอกว่าจะไปคุย เฮ้ย โอเคเราไป ค่อยๆเดินครับ มึงหาอะไรอยู่วะ มึงไม่ต้องหาตังค์หรอกกูหามาแล้วไม่มีสักบาท แม่งต้องไปหาตู้หนังสือพิมพ์ ทำไงต่อวะ ขึ้น เฮ้ย เอาแม่งหายไปแล้วโอ้โหหลังเข้าไอลีเฮ้ยใจเย็นอย่าพึ่งเอาโอ้โหกดไม่ทันกำ
Duh.
ล้มเบย โอ้ยอย่าพึ่งกูยังไม่อยากแพ้ตอนนี้ อย่าทำกูวันนี้ผู้หญิงเหรอวะหน้าเหมือนผู้หญิงเลยครับ อย่าตีกูอ่ะ เอา
Clem?
คีเมนไทมาไง วะ
Don't hurt him!
เอ้า เฮ้ยมันเดินตามมาตอนไหนวะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยคีเมนไทช่วยชีวิต เจ็บหัวเลย มาได้ยังไง เนี่ย
You're not from Crawford.
มึงไม่ได้มาจากคลาวฟอร์ดเหรอคลาวฟอร์ดอะไรวะ เปิดหน้า เป็นผู้หญิงครับ กรรม แสดงว่าไม่
You're not the guy on the radio.
เธอไม่ใช่ผู้ชายในวิทยุเหรอ โอ้โห เจอผู้หญิงแล้วเสียงหล่อเลยลี
I'm not a guy at all.
เห็นฉันเป็นผู้ชายหรือไงเนี่ยฮะ
Full marks for observation.
ไม่เห็นนะเนี่ย ไอ้เคนนี่ยะ อย่ายิง เคนนี่
Kenny, don't!
อย่ายิง โดนเข้าไป ชิบหายแล้ว ยิงไปแล้วดอกหนึ่ง ซอมบี้แม่งตื่นตัวอย่า
No, he's with us!
เข้ามากับเรา อ้าวแม่งโดนลุมสามคน มองอะไรกันเฮ้ย ไม่เคยเห็นเด็กเหรอ
Who the hell are you people?
พวกมึงเป็นใครกันเนี่ย มึงถามกูเหรอ กูถามกลับ
I asked you first.
เราควรจะถามเธอก่อนนะ เนี่ยฉันชื่อมอลลี่มอลลี่อ่ะไม่ใช่
The name's Molly.
Molly,
คารี่กลับชาติมา เกิดอ่ะ
I'm Lee.
กูชื่อลีและนี่เคนนี่แล้วก็
Kenny Clementine.
เนี่ยคีมันไทเราไม่ได้อยากจะมีปัญหาหรอกนะ
Not looking for any trouble.
Hi.
เสียงหล่อ รู้สึกมอลลี่นี่จะรักเด็กน่าดูครับ <laughs> เด็กช่วยชีวิตคีมันไทช่วยชีวิตไปครั้งหนึ่ง
You guys really aren't from Crawford, are you?
ไม่ได้ มาจากคลาวฟอร์ดแล้วเนี่ยคลาวฟอร์ดไหนวะคลาวฟอร์ด
I don't even know what that is.
อะไรอ่ะ
Everything beyond that barricade.
ก็ทุกอย่างข้างหลังเนี่ย ฮะ
What the hell happened here?
เกิดอะไรขึ้นที่นี่อ่ะ เล่าให้ฟังหน่อย
You sure you want to know?
อยากรู้จริงเหรอ พยักหน้าแล้ว เล่าให้ฟัง เบย
When everything started going to shit,
เมื่อเรื่องบ้าๆ นี้มันเกิดขึ้น
some people got together and sealed off that whole neighborhood.
ก็มีบางกลุ่มบางคนรวมตัวกันแล้วก็ ปิดกั้นตัวเองไว้จาก
Folks willing to do anything to stay alive,
ทุกสิ่งอย่างทำทุกอย่าง เพื่อเอาตัวรอดจากซอมบี้พวก
stop the dead getting in.
เนี้ย
I try to avoid them.
ฉันพยายามจะหลบหนีพวกเขา
Why?
ทำไมอ่ะ
Let's just say they have a zero-tolerance policy for anyone who won't
ก็เพราะว่าพวกเขาไม่มีความปราณีต่อคนที่ ทำตามกฎของเขาไม่ได้เลย
can't live by their rules.
อะไรวะ งง
So how'd you know we weren't them?
แล้วเธอรู้ได้ไงว่าพวกเราไม่ใช่พวกนั้นน่ะ น่าถามได้ตรงประเด็นรู้ได้ไงวะ
Because there are no children in Crawford.
เพราะว่าในคลาวฟอร์ดไม่มีเด็กเลย
Not anymore.
กำเบยลีถามต่อ
What do you mean,
ทำไมไม่มีเด็กอ่ะ
no children?
ฮะหมายความว่าไง
No children,
ไม่มีเด็กไม่มีคน
no elderly, no one with an advanced medical condition.
แก่ อ๋อข้อจะ หมายความว่าเหมือน
Basically, no one who might be a burden on the community.
กับว่า รับแต่คน ที่ประสิทธิภาพดีแข็งแรงครับเพื่อที่จะได้ไม่เป็นตัวถ่วงทีมจะได้เอาตัวรอดได้
Crawford's all about the survival of the fittest. That's how they survive.
ง่ายขึ้นนะครับ
The rest of the world went to shit around them.
กำเบย นี่มันพวกเห็นแก่ตัวนี่ว่า
Jesus Christ.
Jesus Christ พวกเองจะเข้ากลุ่มเข้าไป
Well, just the opposite when you think about it.
ก็ได้นะถ้าคิดว่าพร้อม มึงพร้อมอะไรมีคีเมนไทอยู่ไม่เห็นนะ ฮะ
That's not how our group does things.
มันไม่ใช่แนวทางของเราเลยทำไมต้องมองด้วยสายตาแบบนั้นด้วยวะฮะ
You're not saying they actually...
แล้วคีเมนไท
I mean, kids?
สนใจอะไร ครับ
No, the children, they just forced to leave,
พวกเด็กๆก็จะถูกบังคับออก ไปพร้อมๆ
along with their parents, left them to fend for themselves out here in the world.
กับพ่อแม่แหละให้ ผจญอยู่ในโลกอันโหดร้าย
Why?
ทำไมอ่ะ
Like I said,
ก็อย่างที่บอกอ่ะเขาไม่มีความปราณีหรอก
zero tolerance. Crawford got rid of anyone that couldn't pitch in, pull their own weight.
คาวฟอ ร์ดก็จะกำจัดทุก อย่างที่ ไม่เป็น ประโยชน์ออกไปเพื่อทำให้
The way they looked at it, those people were just a lot of useless mouths to feed,
ตัวเองแข็งแกร่ง ขึ้น เอาเป็นว่า เข้าใจไหมครับ <laughs>
a drain on their precious resources.
ผมไม่รู้ว่าแปลแล้วคุณ จะเข้าใจกันหรือเปล่าแต่ว่าก็ประมาณนี้ครับก็ไม่เข้าใจก็ช่างแม่งแหละครับตอนนี้
You know all this.
เธอรู้ดีไงอะ เสียงลอยแล้วครับ
Everyone in Savannah knew.
ทุกคนในสวรรค์หน้าก็ รู้กันหมดอะ
What was going on inside Crawford got passed around like a ghost story,
เรื่องราว ที่เกิดขึ้นข้างใน คาวฟอร์ดนี่ยังอะนิยายสยอง ขวัญ
except this one was true.
แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงชิบหายช่างเปรียบเทียบ คีมันทายกลัวเปล่า คลีเมนไทน์บอกผมไม่เล็ก ฉะนั้นผมไม่กลัวนะครับ ทำหน้าทำตา ถามต่อ
Do you know who's been ringing those bells all over town?
รู้หรือเปล่าใครเป็นคน สั่นระฆังอะ ฮะ
Yeah,
อ๋อรู้สิ
that would be me.
ก็กูเองอะ
I knew it.
ฮะ ชิบ หาย
Lee, I knew she was the one who'd been following us.
มึงนี่เองที่สะกดรอย ตามกูมา มึงทำอย่าง นี้ได้ไงฮะ
Fucking with us.
Get that finger out of my face, Grandpa, before I jam it straight up your ass.
เอานิ้ว นั่นชี้ไปทางอื่นเลยนะลุงนะ ก่อน ที่กูจะตีหลีมึงอะ กูไม่ได้สะกดรอย ตามมึงซะหน่อย
I haven't been following you. I don't even know who the hell you people are.
กูไม่รู้ ด้วยซ้ำว่าพวกมึงเป็น ใคร ก็ไม่รู้ไงเราต้องตามใจเย็นก่อนเคน
Calm down, Kenny. The voice on the radio was a guy, remember?
นี่จำไม่ได้หรอว่าเสียงในวิทยุมัน เสียงผู้ชาย
Yeah, well,
ใช่แต่ว่าอีนี่มัน
whoever you are,
สั่นระฆัง
ringing those bells this morning nearly got us all killed.
ตอน เช้า <laughs> ทำให้พวกเราเกือบโดน ฆ่ากันหมดนะเนี่ย
Raised the dead all around us.
ไอ้พวกซอมบี้มาหาเราหมดอะ
That's the idea, genius. It's how I get around. I ring a bell in one neighborhood to attract the local geeks for you.
เขาบอกว่ามันเป็นวิธีการ ที่ เขาจะ เคลียร์ทาง
Buys me some time to scavenge the areas they cleared out.
มึง สั่นระฆังเพื่อเคลียร์ทางเนี่ยนะแล้วให้กูมาลำบาก
Geeks. Is that what you call them?
แล้ว มึงก็เดินทาง
Yeah, you know, like at the carnival, they'll eat anything, alive or dead.
สบาย
That's pretty smart about the bells.
เป็นแผนที่เยี่ยม มากเลยเกี่ยวกับระฆังนั่นน่ะ
Doesn't take much to outsmart the dead.
มันเหมือนเป็นการหลอกล่อพวกซอมบี้ให้อยู่
Bunch of dumbasses.
กันเป็นกลุ่มๆ
You just gotta move fast, get in and out before they start to wander back.
จากนั้นเราก็วิ่งไปให้ เร็วที่สุดก่อนที่พวกมันจะตามแดกเรา แต่กูจำได้ว่ากูเกือบ
Look, I'm gonna ask you people again.
โดนแดก
You're not from Crawford, so who the hell are you?
งั้นขอถามอีกครั้งแล้วกันว่ามึงไม่ได้มาจากคาวฟ อร์ด แล้วมึงเป็นใครกันเนี่ยฮะ
What are you doing here?
Came down here looking for
ฉันแค่จะมาหา พวกเราจะมาหา เรือ
hoping to get our people out of here,
ด้วยความหวังว่าจะพาพวกเราทั้งหมด
find someplace safe.
ออกไปจากที่นี่ แต่เรือแม่ งเจ๊งไปแล้วครับ
Yeah, good luck with that. Anyone with a boat took it out of here as soon as people started eating each other.
โชคดีแล้วกันนะบางคนเอาเรือ ไปขับออกไปจาก ที่นี่ทนไม่ไหวก็แดก กันเองก็มี
Any that got left behind, Crawford stripped them for parts.
บางคนถูกทิ้งไว้ที่นี่ก็มี ถูก เสียบประจานไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
Cars, too.
เห็นไหม
There's gotta be something.
มันอาจจะไม่โชคร้ายอย่างนั้นก็ได้
If there was, do you think I'd still be here?
ไม่โชคร้ายเหรอ ไม่คิดว่ากูรอดมา ถึงณปัจจุบันนี้ได้
I've been over every inch of this city.
ไงกูไปมาทุกที่ทุกแห่งในเมืองนี้แล้วเห็นแม่งหมดทุกอย่าง
This whole place is between.
God damn it!
ก็ damn it
Fuck!
fuck
Hey, moron.
เฮ้ย
You want to keep your voice down?
นะ ใจเย็นก่อน เสียงเบาหน่อย เดี๋ยวซอมบี้แม่งแห่มา
Shit.
Since you're not getting on any boat, I'd advise you folks to go back to where you came from before.
เสียง เบาเลย ยังไงนาย ก็ไม่ได้ขึ้นเรืออยู่ แล้วฉะนั้นฉันขอแนะนำว่าให้กลับไปก่อนที่จะ อ้าว
Great.
กำเบย มาแล้ว มันมาแล้ว มึงบอกกูบอกแล้วเคนนี่มันอย่าเสียงดัง โอ้มากันที่ตัว1 2 3
Isn't that the...
The way we came.
4 ชิบหายแล้วนั่นมันทางที่เรา เดินมานี่หว่าแล้วจะกลับไปทางไหน
Gunshot must have brought him back.
วะ
Isn't there another way back to the house?
มันไม่มีทางกลับบ้านแล้ว เนี่ยมอลลี่นะอ้าว
Is there a...
อีมอลลี่มึงทิ้งกูโอ้ยแม่งปีนซะไวเลยครับ เฮ้ย เลิก เร็วนะ
Hey, you're just gonna leave us here?
มอลลี่จะทิ้งกูไว้อย่างนี้เหรอ
Sorry, I must have missed that part of our conversation where you became my problem.
โทษที ฉันลืมบอกไปว่า พวกนายอาจจะเป็นภาระของฉันก็ได้นะเนี่ย
Don't leave us here.
อย่าทิ้งฉันไว้เลยได้โปรดเถอะ เด็ก โอ้คิมเป็นไทยอ้อนวอน มอลลี่
Come on, make it fast.
มอลลี่บอกไม่ไหวครับ เจอสภาพเด็กงี้มันไม่ได้หรอกครับ มันไม่งั้นมันจะอยู่แม่งว่าคนที่อยู่ไม่ได้น่าจะเป็นกูมากกว่า ไอ้เคนนี่ มึงรีบขึ้นไปเลย มึงรีบเลยให้ไว โอ้ยมาแล้ว อีลีเร็วๆดิวะ
Come on, man. One good jump.
จับมือฮึบชิบหายแล้วหล่นเอื้อ กำครับอย่านะเว้ย โอ้โหลีชีวิตมันจะจบแค่นี้เหรอ เอ้ยอย่าเดินผิดทาง ดันก่อนครับ ดัน ดัน เร็วๆดิโอ้โหดันแล้วไงต่อวะ ดันแล้วปีนได้เปล่าเอาหนี โอ้โห ฝั่งนี้ก็มาเหรอ แล้วชิบหายแล้วครับทำไงเดียววะ
Come on, Lee! Get your ass out of there!
ลีเอ้ยจะเปิดฝาท่อเปิดงัด เปิดไม่ได้ เฮ้ยเอางั้นมาโอเคเอามางัด เอามางัดหยิบ เร็วๆอุ้ยแม่งมาแล้วเร็วๆคิวคิวโอ้โหไม่ได้กดมานานแล้วคิวเนี่ยลงเลยครับลงเลยมันมาแล้วอ้ายเด็ก ลงมา ลี โอ้โหลีมึงโดดเดี่ยวผู้น่ารักเลยเนี่ย เฮ้ยระวังเฮ้ยเดี๋ยวหล่นอ่ะ หล่นลงมาดังแอก ตายเบย เฮ้ย ลีเอ้ยน่าสงสารจริง คิมเป็น ไทย
Clementine, can you hear me?
ได้ยินหรือเปล่า ไม่ยินเหรอวะ
If you can hear me, just get back to the house, okay?
ถ้าได้ยินแล้ว ก็กลับไปที่บ้านนะโอเค
I'll meet you there.
เดี๋ยวฉันจะกลับไปหา พูดอย่างนี้นี่ประมาณ 90% ครับโอกาสที่จะไม่ได้กลับไปหา เฮ้ย shit